ความตั้งใจวันนี้ว่าที่ทำไก่ต้มน้ำปลา แต่พอดีพอไปเดินตลาดมาเหลือบไปเห็นขาหมูเนื้อแดงสวยๆหลาว ก็เลยว่าหยิบมาสามชิ้นเลยค่ะกะว่ามาต้มซีอิ๊วกินกับน้ำจิ้มนั่นแหละ มันก็คงเหมือนๆไก่ต้มน้ำปลาแหละนะ ก็เลยจัดไปเลยจ้า วันนี้กับเมนูนี้เลย ขาหมูต้มซีอิ๊วค่ะ ขาหมูนี่ซื้อมาสามชิ้นแบบกะไม่หั่นไม่อะไรเลยนะ กะจะตุ๋นไปทั้งชิ้นนี้เลย เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเลย ใส่กระเทียมอย่างเดียวเลยค่ะ ทำไปตามแบบวิธีเครื่องปรุงที่บ้านมีนะ เพราะถ้าเราต้มแบบง่ายๆ เครื่องปรุงแบบง่ายๆ มันก็มีติดบ้านอยู่แล้ว ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว น้ำปลานิดนึง น้ำตาล พริกไทยดำ พวกนี้มันก็เป็นเครื่องปรุงที่เราติดบ้านหาง่ายๆ แล้วก็ทำง่ายๆ ไปเลยจ้า ปรุงน้ำเสร็จแล้วน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ เลยค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ ระหว่างที่เรารอหมูใกล้จะสุกแล้วเนี่ย เราก็มาชิมน้ำจิ้มกันต่อเลยค่ะ น้ำจิ้มเราก็ใช้ตามที่เรามีเหมือนกัน พริกกระเทียมนะ ส้มนาว น้ำปลา น้ำตาล แป้งหวาน หรือว่าผงชูรสนะ ใส่ในขั้นตอนนี้ไปเลยค่ะ คนๆ คนๆ ในครกนี่แหละให้มันนัวนะ ชิมรสดูได้ทีแล้ว หันไปแลหมูอีกทีก็สุกพอดีเหมือนกันค่ะ กันสุกแล้วก็เตรียมพร้อมเลยจ้า ไปตักหมูจิ้มน้ำจิ้มกินกันดีกว่านะ